ช่วงนี้พลอยมีความสนุกจากช่อง เจ็ด HD มาฝากกันค่ะ
ละครเสาร์ 5 คืนนี้เทิดยอดธงและชลดามีแผนการสำคัญเพื่อเตรียมกำจัดฝั่งคนร้ายครั้งใหญ่แล้วค่ะ หลังจากที่ได้ข้อมูลเกี่ยวกับพวกจาก้ามากพอสมควร ถึงเวลาที่ฝั่งเสา 5 ต้องจัดการขั้นเด็ดขาดบ้างแล้ว แผนการที่ว่าคือต้องเตรียมการปะทะแบบจัดเต็ม แบ่งทีมรับมือกันอย่างดี แถมอาวุธที่นำมาสู้กับฝั่งคนร้ายบอกเลยว่าคราวนี้มีพร้อมสู้ค่ะ เบื้องหลังจิณณ์ จิณณะและทับทิม อัญรินทร์ซักซ้อมคิวบูและการใช้ปืนอย่างดี ถึงจะมีกันแค่สองคนแต่ก็สู้สุดใจค่ะ
Action. Keep rolling.
เฮ้ยเมื่อตะกี้นี้แบบโอ้ยไม้นะ
Keep roll.
โอเค
Keep roll ขอยืมหน่อย
ขอยืมทีมพ็อป
ผู้ชายดูแลอาสา อาสาแบบว่าหิ้วเก้าอี้ให้เลยค่ะ ปกตินี่ไม่มีนะ
โอ้ย
เนี่ยก็คือวางแผนครับ เรารู้แล้วครับว่าพวกเขาจะมาบุกที่นี่ครับ เราก็เลยด้วยจำนวนคนที่น้อยครับ เราก็ต้องแบบเนาะใช้หัวเนาะใช้มันสมองครับ
ก็มีพวกหนึ่งโจมตีข้างนอก ส่วนเราก็คือโจมตีอยู่ข้างในอะไรแบบนี้
สนุกเลยเนี่ยคนเนี้ยบาเลสต้าเขาว่าดังมากแล้วผมอยู่ข้างล่างแบบ
อะไร ใช่ดังกว่า
ดังกว่าครับ
ปืนปืนสั้นน่ะส่วนใหญ่จะดังกว่าปืนยาวอ่ะก็ส่วนใหญ่สไตล์การถ่ายของพี่เวอร์ก็จะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้แบบถ่ายได้แบบเร็วขึ้นแล้วก็คิวมันก็จะเป๊ะด้วยเนาะ
ใช่ครับ ฉากเมื่อกี้แค่น้ำจิ้มนะครับ จริง ๆ แล้วเรายังมีระเบิดกันอีกนะครับ บอกเลยว่าอลังการแน่นอนครับ
รอดูความมันสนั่นจอพร้อมกันหลังจบเส้นทางบันเทิงนะคะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.